สวัสดีครับ ผมธนกรโทดีจากช่อง Thailandkit นะครับ หลายๆคนที่มีมิเตอร์อยู่นะครับ ก็น่าจะพอรู้เรื่องเขานะครับ วันนี้เราจะมาทบทวนกันนะครับสำหรับคนที่มีมิเตอร์อยู่ แล้วก็กำลังจะซื้อมิเตอร์ คำว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการตัดสินใจซื้อมิเตอร์ ยิ่งเขาสูงเท่าไหร่มันก็จะวัดได้ละเอียดมากเท่านั้นนะครับ เขามันก็หมายถึงความละเอียดสูงสุดที่มิเตอร์มันโชว์ก่อนที่มันจะเปลี่ยนย่านการวัดนะครับ ผมมีตัวอย่างมิเตอร์อยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวนี้เป็น clamp meter นะครับ ซึ่งสามารถวัดแรงดันได้ ตัวนี้ก็เป็นมัลติมิเตอร์ปกตินะครับ แต่บนหน้าบนหน้าจอหรือบนตัวของมันนะครับ มันก็จะไม่บอกว่ามันมีกี่เขา ถ้าอยากจะรู้ก็ต้องไปเปิดสเปคเอานะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ไม่บอกเขาบนตัว อุปกรณ์นะครับ อยากรู้ก็ต้องไปเปิดสเปคนะครับ แต่ถ้าไม่รู้นะครับ ก็จะมีวิธีเช็คว่ามิเตอร์เรามีจำนวนเขาเท่าไหร่นะครับ หรือมีความละเอียดสูงสุด ก่อนที่จะเปลี่ยนย่านเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นที่เคียวริสุนะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นผมก็จะใช้ volume นะครับ ก่อนอื่นผมก็จะจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ มาที่ volume ขาด้านซ้ายเป็น ground ขาด้านขวาเป็นไฟ สิบสอง โวลต์จาก power supply นะครับ เหตุที่ผมไม่ใช้ power supply ในการปรับค่า ตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า power supply ผมไม่ค่อยละเอียดนะครับ มันมีการกระโดดของแรงดันนะครับทำให้จะวัดค่ายากนะครับ ก็เลยใช้ volume นะครับ หรือ pot มาเป็นตัวช่วยนะครับ ด้านซ้าย ground ด้านขวาไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ส่วนขากลางก็เป็นแรงดันออกไปนะครับ ก็จะใช้สายสีขาว แล้วก็ สายอีกเส้นหนึ่งก็จะต่อที่ ground นะครับ สายสองเส้นตัวนี้ผมก็จะไปต่อเข้ากับมัลติมิเตอร์นะครับ โดยจะปรับแรงดันเริ่มต้นที่ศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ก็ ต่อไปก็ปรับย่านมิเตอร์นะครับ ไปที่แรงดันนะครับ ก็ปล่อยให้เป็นโหมด auto นะครับ เราก็จะได้เห็นว่ามิเตอร์มีการเปลี่ยน range ที่ แรงดันเท่าไหร่นะครับ เราก็จะบอกได้ว่าเขามีอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าโดยปกตินะครับ ถ้ามีตัวเลขอยู่ สี่ ตัวนะครับ โชว์แบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมัลติมิเตอร์เขาหลักพันนะครับ แต่ซึ่งก็บอกไม่ได้นะครับว่าระดับเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามีตัวเลขโชว์ ตัวเลขทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ระดับเขาก็ จะระดับหมื่นขึ้นไปนะครับ ซึ่งเป็นมิเตอร์ราคาแพงนะครับ หรือมิเตอร์ที่คุณภาพดี ผมก็จะวัดไฟนะครับ ตัวนี้ขั้วลบนะครับ ตัวนี้ขั้วขั้วบวก หลังจากนั้นผมก็จะปรับไฟขึ้นนะครับ หน่วยมิลลิโวลต์จะดูยากนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มดูที่หน่วยโวลต์นะครับ ก็ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่สี่ โวลต์นะครับ ผมก็จะปรับไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยน range นะครับ เปลี่ยน range ก็คือจุดทศนิยมจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ เมื่อใดนะครับ ตัวเลขที่ขึ้น ที่หน้าจอมิเตอร์ก็จะคือจำนวนเขาที่มิเตอร์มีสเปคของมันนะครับ เป็นสเปคของมัน ผมก็จะปรับไปเรื่อยๆนะครับ บางมิเตอร์ก็จะมีเขาอยู่ที่ สองพัน นะครับ range ก็จะเป็น สอง โวลต์นะครับ พอแรงดันเพิ่มขึ้นตั้งแต่ สอง โวลต์ขึ้นไปนะครับ range ก็จะเปลี่ยนนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ สอง โวลต์แน่ๆ เราก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ สามพันสามร้อยสิบห้า นะครับ ก็ยังไม่ใช่นะครับ ก็ปรับไปเรื่อยๆ อ่า มีการเปลี่ยน range แล้วนะครับ ผมจะลดนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะ สี่พัน เขานะครับ ผมจะปรับไปที่ อ่า สามจุดกว่าๆนะครับ สามจุดเจ็ด อืม สามแปด สามเก้า ผมหมุนนิดนึงนะครับ มันก็จะกระโดดแล้วนะครับ นี่ สามเก้าเก้า ปุ๊บ อ่า ก็เปลี่ยน range นะครับ ตัวนี้ก็บอกได้ว่า จำนวนเขานะครับ อยู่ที่ สี่พัน นะครับ สามเก้าเก้าเก้า นะครับ บวกเลขศูนย์อีกตัวหนึ่งก็เป็น สี่พัน เขานะครับ มิเตอร์ตัวนี้มีความละเอียดอยู่ สี่พัน เขา range ก็อยู่ที่ สี่ โวลต์นะครับ เอา สี่ หารด้วย สี่พัน นะครับ เราก็จะได้ความละเอียดของมัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับ สี่ หารด้วย สี่พัน สี่พัน เขานะครับ มิเตอร์ตัวนี้ก็มีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่ง มิลลิโวลต์นะครับ ในหน่วยไม่ไม่เกิน สี่ โวลต์นะครับ ก็นี่คือจำนวนเขานะครับ และความละเอียดของมิเตอร์ ต่อมาลองมิเตอร์อีกตัวนะครับ ตัวนี้ของ Unity นะครับ Unity ก็เป็นมิเตอร์ เป็น Unity ก็เป็น clamp meter ที่ราคาคุ้มค่านะครับ ตัวนี้เลขมีตัวเลข สี่ ตัวนะครับ ก็น่าจะหลักพันเขานะครับ พันเขาขึ้นไป เดี๋ยวปรับแรงดันลงก่อนนะครับ เป็น ดี ซี แล้วก็ให้มัน auto ไว้ ผมก็จะปรับ volume นะครับ นี่ ตัวเลข สี่ หลักนะครับ ก็หลักพันเขานะครับ แต่จะกี่พันก็ต้องหมุนดูนะครับ มิลลิโวลต์จะดูยากนะครับ ให้ดูในหน่วยโวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะรอมันเปลี่ยนเป็นหน่วยโวลต์ก่อน อ่า ตอนนี้เป็นหน่วยโวลต์นะครับ หน่วยโวลต์จะดูง่ายกว่า ผมก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเลขที่โชว์มากสุดนะครับ ก็คือจำนวนเขาที่มิเตอร์นี้มีอยู่นะครับ หรือสเปคของมัน ตัวนี้เมื่อกี้เคียวริสุนะครับ วัดได้ สี่พัน เขานะครับ ตัวนี้จะเกินหรือเปล่า ตัวนี้เกิน สี่พัน เขาแล้วนะครับ เกิน ห้าพัน เขานะครับ ตัวนี้ให้เดาน่าจะ หกพัน เขา อ่า โอเค หกพัน เขานะครับ พอขึ้น หก โวลต์เมื่อไหร่นะครับ มันก็จะเปลี่ยน range มาใช้ range นี้นะครับ range หกสิบ โวลต์ หก หาร หกพัน เขา ตัวนี้ก็ความละเอียดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่า คำถามก็คือว่า เอ๊ะ แล้วตัวไหนมันความละเอียดมากกว่ากันนะครับ มันละเอียดยังไง ก็ความละเอียดก็ หนึ่ง มิลลิโวลต์เหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูตรงนี้นะครับ เช่นมิเตอร์ตัวนี้นะครับ อ่านแรงดันได้ต่ำกว่า สี่ โวลต์ทั้งคู่นะครับ ความละเอียดก็จะเท่ากัน แต่ถ้าแรงดันมากกว่า สี่ โวลต์นะครับ มากกว่า สี่ โวลต์ ตัวนี้จะเปลี่ยน range เป็น range สี่สิบ โวลต์นะครับ ซึ่งก็จะอ่านค่าได้ไม่ดีเท่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ตัวมิเตอร์ Unity นะครับ จะเปลี่ยน range เมื่อแรงดันตั้งแต่ หก โวลต์ขึ้นไปนะครับ ก็จะเปลี่ยน range จาก หก โวลต์เป็น หกสิบ โวลต์ ส่วนเคียวริสุนะครับ มี สี่พัน เขานะครับ range ก็อยู่ที่ สี่ โวลต์ ถ้าเกิน สี่ โวลต์ขึ้นไป range จะถูกปรับเป็น สี่สิบ โวลต์นะครับ คิดง่ายๆนะครับ ถ้าแรงดันต่ำกว่า สี่ โวลต์นะครับ ทั้งคู่ก็จะอ่านค่าได้ความละเอียดเท่ากัน แต่ถ้าแรงดันมากกว่า สี่ โวลต์นะครับ ขึ้นไป เช่น ยกตัวอย่าง ห้า โวลต์นะครับ ห้า โวลต์ เคียวริสุจะมีการเปลี่ยน range นะครับ ห้า โวลต์ ถ้าเอา range สี่สิบ โวลต์มาวัดนะครับ มันก็จะได้ความละเอียดเท่านี้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ range มันอยู่ที่ หก โวลต์นะครับ ความละเอียดยังอยู่ที่ หนึ่ง มิลลิโวลต์นะครับ เลยอ่านค่าได้ละเอียดมากกว่านะครับ ห้าจุดสองห้าเจ็ด ห้าจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็ขาดทศนิยมตำแหน่งที่ สาม ไปนะครับ แต่ถ้าแรงดันมากกว่าหกโวลต์ขึ้นไปนะครับ หกโวลต์ขึ้นไป ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น range หกสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น range สี่สิบ โวลต์ แล้วคำถามว่าตัวไหนจะวัดค่าได้ละเอียดกว่ากันนะครับ เราก็มาคำนวณนะครับ ตัวนี้นะครับ หกสิบ โวลต์ หารด้วย หกพัน นะครับ ก็ สิบ มิลลิโวลต์ ตัวนี้ สี่สิบ โวลต์ หารด้วย สี่พัน ความละเอียดก็จะเท่ากันนะครับ ก็คือความละเอียดอยู่ที่ สิบ มิลลิโวลต์ มันจะมีช่วง gap นะครับ ระหว่างนี้นะครับ ซึ่งทำให้ตัวตัว Unity ดีกว่าตัวนี้นะครับ ก็คือ gap ระหว่าง สี่ โวลต์จนถึง หก โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะวัดได้ดีกว่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ เอ่อเขามันไม่ต่างกันมากนะครับ ตัวนี้ สี่พัน นี่ หกพัน นะครับ ข้อได้เปรียบของตัวนี้ก็คือ Unity ก็คือในช่วง สี่ โวลต์จนถึง หก โวลต์ ตัวนี้จะอ่านได้ละเอียดมากกว่าตัว Kyoritsu นะครับ ส่วนค่าที่อ่านได้ทำไมไม่เท่ากันนะครับ ก็คือปัจจัยอีกอย่างหนึ่งก็คือความเที่ยงตรงของตัวเครื่องมือวัดนะครับ หรือ accuracy นะครับ ความเที่ยงตรงก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อ่านค่าได้ไม่เท่ากันนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ วันนี้ก็สวัสดีครับ